สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง อะไหล่แต่งจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอท่อของ NKracing นะครับ ซื้อมาช่วงโปรตอน 27-28 ที่ผ่านมานี้นะครับ ตัวนี้ ราคาเต็ม ของคอท่อ NKracing ก็อยู่ที่ 790 นะครับ แต่ตัวนี้ได้มาช่วงโปรลดแล้วเหลือ 527 บาท ก็ตัวนี้จะใส่กับ เวฟปลาวาฬปี 2012 ถึงปี 2018 นะครับ ส่วน LED ตัวใหม่ เห็นในรายละเอียดของสินค้าของร้านติดไว้ว่าใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้ก็ไม่มั่นใจ แต่ในรูปรีวิวก็ เห็นว่ามี ลูกค้าสั่งไป ใส่กันอยู่นะครับสำหรับ LED แต่ อันนี้ผมซื้อมาใส่กับ ปลาวาฬตัวเก่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้รู้จักกับเจ้าของร้านนะครับ นี่ผมซื้อมาใช้เอง แล้วก็ รีวิวของร้าน เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับลิงก์ในการสั่งซื้อ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะดูนะครับ เพราะว่า เราจะมา ถ่ายให้ดูเวลาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ มันในหน้าเพจของ NKracing เขาจะมีการวิธีติดตั้งนะครับ ก็คือจะตัดคอท่อเดิมออกแล้วก็ เอาตัวไส้ข้างในมันออกด้วยนะครับ เขาจะมีวิธีติดตั้งบอกมาอยู่นะครับ ตัดออกมาแล้ว หน้าตาของสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของร้านให้ด้วย นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อจาก NK โดยตรงนะครับ ซื้อร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะกว่าในช่วงโปร 27 ถึง 29 ที่ผ่านมา เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ผมสั่งเป็น ขนาดคอท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ขยายหรือเพิ่มขนาดอะไร ก็สอบถามร้านค้าแล้วว่า ท่อไม่ได้ขยายให้สั่งไซส์นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับแกะทั้งหมด เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะถูกใส่เข้าไปในท่อเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเขายิงเลเซอร์มาให้เป็นของ NK อันนี้คือส่วนที่จะสวมเข้าไปในปลายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอท่อ ให้มา จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลส304นะครับไม่เป็นสนิม นี่เขาว่ามาอย่างนั้นว่าไม่เป็นสนิม แต่ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นสนิมไหม ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้มันจะถอดได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ก็คือ ดึงออกมานะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเอาไปใส่กับท่อที่เราจะตัดออก ส่วนของปลายท่อนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นท่อเดิมที่ผม เป็นท่อผ่า ตลาดทั่วไปนะครับราคา500กว่าบาท อันนี้ก็ใส่ เคยใส่แล้วเสียงดังนะครับโดนตำรวจจับก็เลยถอดเก็บไว้ แต่อันนี้ ก็ลักษณะหน้าตาของท่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ สำหรับท่อตัวนี้ก็ซื้อมาก็คือจะได้มาทั้งเซ็ตเลยครับ ซื้อมาแล้วก็ใส่ได้เลย เสียงก็จะ ลั่นๆเลยครับ สำหรับ ท่อตลาดใบนี้ แต่สำหรับคอที่เราซื้อมาตัวนี้จะใส่กับท่อเดิมนะครับที่เป็นท่อ เดิมโรงงานก็คือจะตัดในลักษณะนี้แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปให้ร้านตัดแล้วเชื่อมให้ใหม่ก็คือ ในท่อเดิมมันจะมีตรงป้อมตรงนี้นะครับในส่วนนี้มันจะมีตัวป้อมๆลักษณะคล้ายแบบนี้แหละครับคล้ายกับ ตัวปอก คอท่อตัวนี้ มันจะคล้ายๆกันก็คือ จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม ตัวนี้ก็เชื่อมนะครับ เราก็เชื่อม หรือ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในคลิป การสาธิตการใส่ก็คือตัวนี้ไม่ใช้ก็ได้ก็คือจะใส่ตัวนี้ไปเลย แล้วก็เชื่อมตายเลย นะครับแต่อันนี้เขาทำมาเผื่อเราต้องการแต่งไส้นะครับ ก็คือ เมื่อเรา เชื่อมตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ก็คือ ท่อจะไม่ติดตายนะครับมันจะสามารถ ถอดออกได้เพื่อมาแต่งไส้นะครับในการ เจาะรูเพิ่มหรือว่าจะตัดหรือว่าจะเพิ่มความยาว อันนี้ทางร้าน ของ NK ในคลิปรีวิวเขาได้อธิบายไว้นะครับก็คือ สมมุติว่าเราเชื่อมปลายท่อเข้ากับปลอกตัวนี้ก็จะสวม ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มาสวมกับปลายตัวนี้นะครับ ก็คือที่ต้องตัดก็คือต้องตัดเชื่อมชุดนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้มันสามารถสวมเข้าหากันได้เลย แต่ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นรถ ที่ใส่กันก็คือ จะไม่ใส่ปลอกตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือจะเอาไว้ แล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อมติดไปเลยเพราะว่า มันจะดูสวยและ เนียนตากว่านะครับไม่มีรอยต่ออะไร มากมายเพราะว่าถ้าเชื่อมตัวนี้มันก็จะเป็นบั้งอย่างนี้นะครับ2อัน ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ คิดหรือจะ DIY ประยุกต์ใส่ยังไงนะครับเพราะว่า ทาง NK เขาทำมาเผื่อว่าจะมี การตกแต่งปลายนะครับอย่างเช่นเจาะรูเพิ่ม ตัดให้สั้นลงหรือว่าจะเพิ่มความยาวนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ นี้ผมก็ไม่ได้รู้จักกับร้านค้าหรืออะไรนะผมก็เป็น คนที่ชอบแต่งรถแล้วก็พยายามหาซื้อมาใช้เองนะครับ ส่วนร้านที่ผมซื้อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ด้านล่างนะครับ ว่า ซื้อมาจากร้านไหน เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้อ อันนี้ผมซื้อมาใช้เพราะว่า อยากได้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ